แน่ใครยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะผมก็อย่าลืมกดด้วยเด้อ มุ่งสู่ สองพันห้าร้อย ซับไปด้วยกันนะครับในปีนี้ ไป ถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไป เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้เรากลับมาใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นหนึ่ง part ที่สองนะครับ ปรบมือนะ เมื่อกี้ปรบมือ เมื่อกี้ปรบมือ โอ้ย ใน อี พี นี้นะครับผมเราจะไปตามหาแร่เพชรหรือว่า Diamond Ore นะครับผม ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเสียงผมมันดังแปลกๆ ไม่ไม่ได้ดูดมานะฮะ ไม่ไม่ใช่ดูดมานะ ไม่ใช่ไม่ใช่ กินก๋วยเตี๋ยวมานะฮะ มันก็ดีดอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาแร่เพชรกันนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันสักครู่ ผมก็ต้องใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเองอยู่เหมือนเดิมครับผม นี่ค่ะ
ไม่ได้เปิดหน้าต่างเลยใช่ไหม
อืม
เปิดแอร์เลยหาด้วยกัน
นั่นว่ามันเปิดเป็นไหมอ่ะ เป็นไหมอ่ะ สักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งขออย่านอนบายเออยังอ่ะไปต่อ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 นะฮะในเวลาลงเหมืองนะครับผม ซึ่งเราก็จะลงไปที่ Y ในการหาเพชรเลยนะฮะ ก็คือ Y ลบยี่สิบเอ็ด เอ้ย ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม นะฮะ จะเป็น Y ในการหาแร่ไดมอนด์ ส่วนในคอมจะเป็น Y ลบห้าสิบเก้า นะครับปึ๊บอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ มัน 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 มันมาได้ไง What the hell อ๋อ เออ ลืมไปว่าผมลง add-on หาเพชรไว้นี่หว่า ใช่ไหม add-on เพชรที่ผมได้บอกไว้ part ที่แล้ว ก็เลยจะเจอเยอะหน่อยนะครับผม ไม่ไม่หน่อยแหละ นั่น พูดถึงก็มาอีก นี่ขนาดไม่ต้องลงไปสุดก็เจอแล้วครับผม สุดจัดอะ ผมจะพยายามลง เอ่อ ลงเหมืองให้น้อยที่สุดนะ เพราะว่า คือมันน่าเบื่อเนาะ ผมก็รู้ อุ๊ย มีเค แสดงว่ามี lush cave clay นะครับผม อืม โอ้โห แล้วผมก็ไม่ได้เอาเหล็กที่มันเผามาด้วยนะ ประเด็นอะ เสียงอะไร <laughs> โอเค แล้วเราก็จะ craft นะครับผม ผม craft เป็นพวกเพชรเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า เราก็ใช้ไปแล้ว อะ โอ้โห มันขุดเคแบบนี้ได้เลยเหรอ เอา
นั่งทำไม
พ่อมัน ที่ไม่เกี่ยว <coughs> อ่า โอ้โห เพียบ What is the clay? Clay เพียบเลย clay นี่มันกะจะให้ผมเอาไปสร้างบ้านหรือไงก็ไม่รู้
นอนมากินได้เปิดไม่ถึงเหรอ
นี่ <laughs>
เปิดไฟ
เพราะว่าเปิดแอร์แล้ว
โอเค
อืม Lush Cave อยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะ
ไม่ใช่หมดแล้ว
อ่ะ clay หายไปแล้ว อืม
ไม่เป็นคุณขายหมดแล้ว
หมดละ
คุณบอกพอเก็บ
เมื่อกี้
ล้างเลย
ไปเมื่อกี้หมดแล้ว โอ้โห หมดเวอร์จริง อ่ะ ขุดกันต่อ ลงไป Go to the mine เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลือดไหลเหรอ
มันอะไรนะ
ไหลอีกแล้ว
อืม
ถ้าไหลอีกก็
มันน่าเบื่อมาก โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเหมืองปกตินะเนี่ย เหมืองน้ำ What the fuck bro มาดูแร่ครับผม เห็นแร่ไหม เออเดี๋ยวสักครู่ โอ้โห ลาพิลาชูยี่ ลาพิยาชูยี่
เอาลูก
สักครู่
ขี้มูกไหลเออสั่งนั่นก่อนขี้มูกก่อน ที่สองแล้วเหรอ
อืม นะ อืมตามนั้นแหละแม่
ไม่รู้
ในโรงเรียนเขาบอก
อะไรก็ไม่ค่อยกิน
แต่ในโรงเรียนเขาบอกมันไปเยอะกว่าที่มี ไม่ไป โดน รับสบาย ตอนนี้อุปกรณ์เหล็กใช้ได้นิดเดียวเองอ่าอ่าใช้ใช้ใช้ก่อนแล้วกัน สงสาร อุปกรณ์เหล็กผมจะไม่ได้กลับมาใช้อีกแล้วแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นเป็น Netherite แล้วนะฮะ แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้อากาศจะหมด เออ เออไงดีอ่ะ ข้ามไปดีกว่า ยังไงเราก็ต้องยอมข้ามครับผม โอ้โห This is water นั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง ผมบอกเลยนะผม เอเม emerald ไอ้ deepslate emerald ที่หายากแล้วเจอ mod นี้เข้าไปโคตรง่ายครับผม ก็ได้ผมหาเองอ่ะ ผมบอกเลยถึง episode ที่สิบก็ไม่เสร็จครับผม เพราะว่าชุดเกราะมันไม่เต็มตัวแล้วก็ของไม่ full ผมจะต้องลงมาหาให้เสร็จนะครับ อุ๊ย ทอง แต่ก่อนผมมองข้ามทองนะ แต่สมัยนี้ต้องเอาแล้วครับ เพราะว่ามันเอาไว้แลกกับ piglin ได้ มันแลกได้ตั้งแต่หนึ่งจุดสิบหก no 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 วางน้ำไปก็ไม่ทันแล้วครับผม เพราะว่ามัน โอ้โห กูเกิดตรงไหนเนี่ย ไอ้ชาเวรจริงๆ ทำทำเซตดีไปเลย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ฉันรู้นะ คิดทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้พวกงอก โอ้โห พ่อค้า Wandering Trader สองคนเลยครับ พูดสองตัวไม่ได้นะ ผมจะพูดสองตัว จะ set world spawn ไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ต้องลงไปเกิด เอ้ย มันจะได้ไม่ต้องเกิดไอ้ตรงเมื่อกี้ โอเค เก็บของนิดนึงครับ ของเยอะมากเลย อ๋อ แล้วผมก็ไม่ได้เอาถังน้ำไปด้วย โอ้ ชีวิต ก็เหลือไว้ถังนึง อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำชุดเกราะ diamond เลยนะครับผม ดาบ damage เจ็ดขวาน damage หกเหมือนเดิมครับผม โอ้ ที่ขุดแล้วก็ขวานนะครับผม ส่วนพวกครับ craft ไปแล้ว โอเค อุปกรณ์เหล็ก บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ See you again เดี๋ยวผมจะทำเป็นบ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำขนาดสามคูณสามนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะทำแค่ประมาณสองคูณสองใช่ไหม คือตามหลักปกติเขาทำกันสองคูณสอง แต่เราทำสามคูณสามนะครับ อืม เรียบร้อยครับ ได้บ่อน้ำสามคูณสามละ เมื่อกี้เราเจอลาวาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เราต้องการ เอ่อ นั่นใช่ไหม obsidian ใช่ นั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เอาละผมข้ามขั้นมาถึงชุดเกราะเพชรเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ถึงเวลาในการลุยสำหรับ Nether นะครับ เว้นระยะห่างไปซะนานใช่ I S I O N I N F I N I T E ผมกลัวเขียนพลาดเหมือนกันนะ แต่ก็เขียนเร็วอยู่ดี พอดีหลายคนเลย หลายคนใน หลายคนในห้องผมนะ คือเวลาเขาเขียนผิดเขาจะเขียนช้า หลายๆคนก็เป็นแหละครับ แต่ผมไม่ <laughs> ไม่จำ อ่ะ วางน้ำลงไปเลยฮะ <coughs> รอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะตักน้ำไปเลย อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปรับโหมดเป็นโหมด เอ่อ Peaceful ก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการขุด obsidian อะเนาะ โอ้โหนั่นแหละครับ ข้างล่างนั้น ข้างล่างนั้นคือจุดที่เราตายนะครับ ผมแนะนำนะอย่าขุดแบบนี้นะครับผม พยายามขุดไปขั้นบันไดลงไปนะ ไม่งั้นจะเจอแบบผมนี่แหละ ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลง อีติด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  โอ้โห ลงช้าเกิน ถึงสถานีเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ในข้างล่างนะครับผม ซึ่ง น้ำนี่คือแบบเต็มเลยฮะ เพชรเยอะอยู่พอสมควรนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเทน้ำไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะขุดเลยนะครับผม มา อุ้ย ได้มาหกนะครับ โอเค มันต้องระวังนะ เพราะว่ามันมีน้ำอีกชั้นหนึ่ง จึบ จึบ โอเค แต่ยังไงผมก็ขุดสามคูณสามอยู่ดีครับผม ถึงแม้มันจะได้ obsidian ไม่ครบก็ตาม โอเค สิบสี่ ครบแล้วนะ จริงๆอ่ะ นี่ครบแล้วนะครับ ครบสิบสี่ก้อนแล้ว แต่ยังครับผม เดี๋ยวผมจะขยายเพิ่มอีก เออ เดี๋ยวผมจะเอาเพิ่มอีกนิดหนึ่ง น่าจะได้ใช้เยอะอยู่พอสมควรนะ โอ๊ย อือหือ นี่คือสิ่งโชคร้ายครับผม จริงๆตายก็ไม่เป็นไรละ โอ้ย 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 อืม ชุดเกราะเพชรช่วยไหมครับ ถ้าไม่มีชุดเกราะเพชรเมื่อกี้คือเรียบร้อยแล้วนะ ว้าย เพชรหายไปแล้ว โอ้โห เนี่ย พอชุดเกราะเพชรช่วยไว้นะครับผม แต่ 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 แต่เพชรหาย ช่างมัน เพราะว่ามันยังมีเยอะครับ ไม่ได้มีแค่นี้ อันนี้มีอยู่ยี่สิบสามก้อน โอเค พอแล้วครับผม น่าจะได้ละ บ่อเยอะเลยนะ มีน่าจะหลายชุดน่าดู ผมทำเป็นทางเดิน obsidian ไปเลย โอเคฮะ ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกัน แล้วเดี๋ยวผมจะไปดูลาดราว Nether ก่อนนะฮะ ว่าเกิดว่าเป็นยังไงบ้าง ใน part หน้าเดี๋ยวเรามาลุยกัน อู้ ตัว enchant ยังไม่ได้ทำเลยประเด็นอะตัว enchant มันใช้ sugar cane อ่าใช่ sugar cane ใช่ไหม sugar cane ผมมีอยู่นะ รู้สึกว่า ก็ค่อยขึ้นอย่าง slow life นะครับผม เฮ้ย นี่แร่เหล็กเพียบเลย ไม่ได้ขุด ปล่อยไว้แล้วกัน ผลตอบรับ อี พี แรกถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กันนะฮะ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาทำประตูกันนะครับ ซึ่งวิธีในการทำประตูต้องสอนดีไหมเนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะต้องไปหา obsidian มาทั้งหมดสิบก้อนก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการหา flint และ เหล็กมาหนึ่งก้อนนะวาง flint ไว้ ช่องไหนก็ได้นะช่องซ้ายหรือช่องขวาด้านบนนะครับผมแล้วก็วางเหล็กไว้ช่องด้านล่างหรือซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับผมแต่ว่า เออไม่ไม่ต้องแตะมันได้ นะผมหลังจากนั้นเราจะได้สิ่งที่เรียกชื่อว่า Flint and Steel นะครับผม หรือที่เรารู้จักกันในนามไฟแช็กนั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีในการสร้างประตูนะครับผมสำหรับคนที่มีไฟแช็กนะครับผม ให้เราทำการวางบล็อก วาง เสียงคลิปหายไหมเนี่ย ให้เราทำการวางบล็อกตรงนี้นะครับผม หนึ่งแล้วก็ วางตรงนี้หนึ่ง อ่ะหลังจากนั้นทำการวางโค้งๆไปเลยนะ แล้วก็ต่อขึ้นไปสามบล็อกนะครับหนึ่ง สองสาม ด้านขวาเช่นกันครับต่อขึ้นมาสามจากนั้นวางบล็อก วางบล็อกอะไรก็ได้เอ่อ เหมือนด้านล่างเลยเมื่อกี้ แล้วก็สุดท้ายข้างบนปิดหนึ่งสองนะครับก็เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นให้เราจุดประตู Nether ได้เลย นี่แหละครับผมวิธีในการทำประตู Nether นะครับผมประตูสวรรค์ไม่มีครับเพราะเกมเพราะเกมคงคิดว่า สวรรค์ ย่อมไม่ดีไม่ดีกว่านรกนะครับผม อะไรวะเนี่ย ปกติในในนรกต้อง ไม่ไม่ดี สวรรค์ต้องดีกว่านรกใช่ไหมปกติอะ สวรรค์ย่อมดีกว่านรกแต่เนี่ยนายก ดีกว่าสวรรค์เออไม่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 มีอะไรฮะไม่ต้องไปยุ่งอะ <coughs> ผมเกลียดพวกคอลเซ็นเตอร์โทรมามากเลยเนี่ยเสียงคลิปมันจะหายหมดนี่แหละประเด็นอะ ไม่รู้เสียงหายหรือเปล่านะ ถ้าเสียงคลิปไม่หายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับผมแต่ถ้ามันหายก็ไม่รู้สิ โอ้โห โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้ ทางขึ้นลงแบบสะดวกสบาย เก็บ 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 ไป เดี๋ยวผมจะไปดูลาดราวใน Nether ก่อนนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง ไป ลุย อืม อือหือ What the hell? What the hell? No! <laughs> บาเซล ไม่โอบาเซล ฉันเกลียดนายเหลือเกิน แต่ฉัน ไม่เกลียดแบ็กสโตน แบ็กสโตน โอเคฮะ เดี๋ยวใน part หน้า เดี๋ยวเราจะมาลุย Nether กัน มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม